วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนแกะท่าเทรดนะครับเทคนิค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Trader เนาะครับทำกำไรทองคำนะครับตอนหลับ ที พี นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย จุดด้วย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อเจ็ด นะครับผมจะไปแกะให้ทุกคนเห็นเนาะนะครับว่าผมทำยังไงแล้วก็ใช้แนวคิดอะไรในการเข้าเทรดตรงนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยต้องบอกงี้อ่าหน้าเทรดเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยยังคงเทรด buy อยู่เนื่องจากนะครับทองคำเนี่ยยังเป็น up trend อยู่ ทีนี้ผมมองครับว่าใน time frame นะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ตอนที่ราคาเนี่ยเขาวิ่งไปเนี่ยนะครับเขาดันไปชนนะครับบริเวณ supply zone นะครับบริเวณนี้อ่าพอเขาไปชนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการเรียกว่าชะงักตัวแล้วกันเนาะทำให้ชุดเนี้ยผมมองนะครับว่าเป็นการพักตัวนะครับหรือจะเรียก sideway ก็ได้นะครับแต่สำหรับผมผมจะเรียกว่าการพักตัวแล้วหรือว่าจะเป็นการพวกการทำ price approach นะครับหรือว่าการฟอร์มตัวนั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยนะครับเข้าไปเทรดนะจังหวะที่ราคาเขากำลังฟอร์มตัวอยู่เนี่ยโอกาส loss สูงมากๆเลย ฉะนั้นทุกคนต้องแยกให้ออกว่าจุดไหนควรเทรดจุดไหนไม่ควรเทรดซึ่งจุดเนี้ยถ้าใครดูไม่ออกเนี่ยจะเข้าไปเทรดแล้วก็จะ loss ฉะนั้นเท่ากับว่าตอนเนี้ยผมจะไม่เทรดเลยงั้นเท่ากับว่าเลยครับตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยเก้าโมงเช้าเนี่ยยันถึงประมาณแบบทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับผมไม่ได้เทรดเลย เพราะว่าราคาเนี่ยมันอยู่กรอบนี้มัน sideway ไป sideway มาโอกาส loss เนี่ยสูงมากๆ ผมเลยหยุดเทรดก่อนช่วงนั้น ตอนแรกอะผมคิดว่าวันนี้สงสัยไม่ได้เทรดแน่ๆเลย เพราะสิ่งที่ผมรอคือการที่เขาเนี่ยจะต้องเกิดการหลุดออกจากกรอบนะครับหรือว่าเกิดการเคลียร์ liquidity ให้เกิดสภาพคล่องของราคาก่อนสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับพิมพ์คำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะว่าสภาพคล่องคืออะไร แล้วผมจะส่งรายละเอียดให้ดูนะครับว่าแนวคิดการเทรดเนี่ยนะครับด้วย liquidity เนี่ยนะครับทำยังไง ผมจะมีคำอธิบายนะครับอยู่ในคลาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Gen สาม นะสำหรับคนที่สนใจนะพิมพ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาได้เลย ทีนี้ถ้ากับว่าผมเนี่ยจะไม่ได้เทรดเลยในชุดนี้ สิ่งที่ผมเนี่ยนะครับเห็นก็คือใน สิบห้า นาทีเนี่ยจริงๆอ่ะผมรอให้ราคามัน drop ลงมาก่อนนะครับราคามัน drop มาตอนประมาณสองทุ่มเฮ้ยผมเห็นละ ราคาเนี่ยต้องดูว่ามันเกิดการ respect ไหมหรือว่าการเคารพโซนนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดการ respect เนี่ยก็คือมันจะต้องเกิดการ reject ราคา ผมเห็นแล้วครับว่ามีการ reversal กลับตัวนะครับแล้วก็เกิดการเคารพโซนตรงนี้งั้นเท่ากับสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมจะเริ่มนะครับสังเกตในการเข้าเทรดแล้วผมจะให้ตรงเนี้ยเกิดการ reversal แล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับคือเกิด imbalance เรียบร้อยพอเกิด imbalance เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือรอให้ราคากลับมานะครับที่บริเวณ imbalance แล้วผมจะเข้าเทรดซึ่งจุดเนี้ยนะครับ target ที่ผมจะเก็บกำไรเนี่ยก็คือแถวๆ high นี้เพราะว่าราคาข้างบนตรงเนี้ยนะครับแถวๆเนี้ยแถวๆนี้นะซ้ายมือตรงเนี้ยยังคงเป็น supply zone อยู่ที่ยังเป็น fresh zone อยู่นะครับผมเนี่ยเลยเข้าเทรด buy เดี๋ยวผมจะให้ดูออเดอร์นะ ผมเข้าเทรดเนี่ยนะครับไปที่ราคาไปที่ราคานี้ entry price นะครับแล้วก็ผมไป ที พี ที่ราคานี้ ที พี ราคานี้ปั๊บ เอส แอล เนี่ยคือผมรอให้ราคามันวิ่งเข้าโซนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะเอาไว้ใต้นี้เลยใต้แท่งของเขาเลย ซึ่งทำให้นะครับไม้เนี้ยนะครับผมทำกำไรได้นะครับประมาณหนึ่งต่อ เจ็ด อาร์ นะครับก็คือเนี่ยผมวาง เอส แอล ประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งต่อ เจ็ด อาร์ เนี่ยผมจำได้เลยระวางไว้ใต้โซนนี้ สิ่งสำคัญคือผมเนี่ยมาได้ออเดอร์ตอนประมาณสี่ทุ่มตอนที่ผมใกล้จะนอน ผมกดเข้าออเดอร์เสร็จปุ๊บผมก็ปล่อย run พอราคามันเริ่มมาเบรกประมาณเนี้ยประมาณห้าทุ่มจะเที่ยงคืนเนี่ยผมเอา เอส แอล บังหน้าทุน แล้วผมก็ตั้ง ที พี ข้างบนตรงนี้เลย ปรากฏว่าตื่นเช้ามานะครับก็คือไม้หายไปเรียบร้อยแล้ว ที พี ไปตามแผนนะฮะในขณะนอนหลับงั้นแสดงว่าอะไรครับ ทุกคนก็สามารถทำได้แต่ขออย่างเดียวเลยคือขอให้ทุกคนมีความรู้ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะนะครับที่ผมจะมาทำแนวคิดให้ทุกคนเห็นนะครับก็กดติดตามไปด้วยเนาะนะครับผมหรือว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนนะครับเชิงลึกเลยพิมพ์คำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับเดี๋ยวจะมีนะครับแอดมินครับส่งรายละเอียดคลาสเรียนซึ่งผมจะสอนสดนะครับเดือนนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะนะครับเป็นคลาสนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Gen สามเนาะที่ผมจะเปิดสอนสดนะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้หรือว่าจะทักมาที่ ไลน์ แอดช่องทางนี้ก็ได้ถ้าใครนะครับคิดว่าอยากจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Trader และอยากจะมีเทคนิคการเทรดแบบนี้ทุกคนสามารถที่จะทำตามได้และทุกคนลองไปดูผลลัพธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเยอะแยะมากมายนะครับที่ไม่ใช่ผมคนเดียวที่จะสามารถทำได้นะครับปัจจุบันมีนักเรียนหลายร้อยชีวิตนะครับที่สามารถทำกำไรแบบนี้ได้นะครับแล้วเจอกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Trader นะครับ Gen สามครับ